สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมMonDEVนะครับวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกสิ่งหนึ่งนะคือปืน sniper Barrett ในตำนานนี้ถูก ทำเป็นซีรีส์พิเศษนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะมาถึงวันนี้นะฮะวันที่ Barrett เราถูกจับนำมา ลงสีนะฮะโอ้โหนี่นะฮะ Barrett พรีเมียมนะฮะ โอ้โห เป็นไงฮะลายไฟโคตรเฟี้ยวสวยมากเลยฮะนี่ โอ้โหนี่ขนาด snipe ในตำนานนะฮะยังถูกจับมาลงซีรีส์นะฮะเป็นไงฮะเป็นซีรีส์พรีเมียมนะฮะหรือเป็น Barrett พรีเมียมนั่นเองนะฮะนี่ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวเดิมไงคือแค่รูปร่างและสีสันนะฮะรูปร่างก็เหมือนเดิมฮะแตกต่างแค่สีสันนะฮะสเปคเท่ากันนะฮะเนี่ย power หนึ่งร้อยเท่ากันเป๊ะ fire rate สามสิบสอง accuracy เจ็ดสิบเท่ากันเป๊ะเลยฮะ กระสุนมีสิบนัดไม่เพิ่มเติมเลยนะสำหรับไอซีรีส์พรีเมียมนะฮะ เฮ้ยแต่มันโคตรเฟี้ยวอ่ะเห็นปะสวยมากอ่ะ ขึ้นชื่อว่าพรีเมียมแน่นอนฮะว่าต้องได้ยากแน่นอนสำหรับ กระบอกนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายกันนะฮะปืนไรเฟิลซุ่มยิงแบบกึ่งอัตโนมัติที่มีความแรงสูงตกแต่งพร้อมพรีเมียมฮะ ให้เหมาะสำหรับเหล่า sniper ตัวจริงเท่านั้นเห็นไหมฮะ มันน่าจะได้ยากนะฮะน่าจะเป็นแบบกล่องสุ่มนะฮะถ้าพี่เดานะซึ่งเข้าเซิร์ฟไทยแน่นอนฮะข้อมูลมาเรียบร้อยสำหรับ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง เฮ้ย Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง เออถูกละพรีเมียมนะฮะ เนี่ยฮะสเปคเท่ากันนะ โอ้ยเฟี้ยวเดี๋ยวเราพาไปดูในเกมคร่าวๆเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงได้เดี๋ยวมาดูตอนถือหน้าล็อบบี้ด้วยวะ อ๋อนี่ฮะสีแดงเลยอะ เออ นี่มัน Barrett ลายไฟนี่หว่า โห นี่เหรอ Barrett พรีเมียม เชดโด ดีโดห้าบาทโอ้โหดูดิ เฮ้ยโคตรสวยฮะมันเป็นลายไฟเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดู ดูฮะนี่ฮะ เนี่ยเป็นลายไฟเห็นปะ เฮ้ย Barrett พรีเมียมเหรอนี่เจมส์ส่งมาให้พี่ ไม่ต้องตกใจ นี่ฮะมีโลโก้คำว่า pb ด้วยแต่เป็นรูปไฟเลยเห็นปะ โอ้โหสวยงามจริงๆอ๋อเดี๋ยวจะยิงให้ร่วงนะฮะตอนนี้พี่อยู่ ในด่านสไนนั่นเองโอ้โหเอ้ยไปเล่นไปเล่นไปเล่นด่านมีดไปไอ้หนูบอกแล้วมาวัดกับพี่มันคนละชั้น พี่มีสไนในตำนานด้วยแถมเป็นพรีเมียมด้วยเห็นละ มึงจะแอบทำไมเล่าหืม หืมจะแอบทำไมบอกแล้วของมันดีของมันดีเอออยู่ข้างบนอ่ะออกมาดิอุ้งเจ๋งจริงเปล่าเจ๋งจริงเปล่าโอ้โหนี่ไงโปรล็อกเปล่าวะ โหยิงโดนได้ไงเป็นไงฮะสุดยอดเห็นปะ เฮ้ยมันก็สวยนะเอาจริงเห็นปะสเปคก็ยังคงเท่าเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ ไหนวะอยู่ไหนกันหมดโอ้โหนึกไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วซุ่มทำไมเล่า อีหนูมึงซุ่มอะไรมึงซุ่มอะไร มึงซุ่มอะไรอีกโอ้โหนั่นไงไอเนี่ยเจอแต่นี่หญิงโปรล็อกชัดๆเนี่ย โอ้โหเอออย่าเก็บ Barrett ผมนะอย่าเก็บ Barrett ผมนะโอ้โห เป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่มันสไนในตำนานจะมายิงผมแบบนี้ไม่ได้ ผมสิโอ้โหไม่กล้าผมอะไรเห็นปะ มันป๊อตไอ้พวกเนี้ยมันป๊อตมันป๊อต มันป๊อต มันป๊อต โผล่มาดิโอ้โหมึงจะแอบทำไม กากนี่หว่าไม่กล้ามาหนึ่งหนึ่งอ่ะเห็นปะ ของมันโหดฮะไอ้พวกเนี้ย กูเล่นบาเลตพรีเมียมมายิงกูได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดนี้เอ้ยใครยิงใครยิง ใจเย็นใจเย็นดิพี่ นี่ไงไอ้อ้วนไอ้อ้วนกูเห็นมึงไอ้อ้วน เห็นแล้วโอ้โห อะไรวะ โอ้โหเฮ้ยเก็บ Barrett เราทำไมอ่ะโอ้โห โอ้โห พี่มันโฮสเจมเลยส่งมาให้รีวิวไง อืมนี่ไงเห็นปะพี่ยิงนัดเดียวอ่ะตายหมดอ่ะ นัดเดียวเท่ากับชีวิตหนึ่งนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่ตรงนั้นโผล่มาสิพวกมึงแอบอยู่ไหนกันหมดยังไงใช่ปะยังไงโอ้โหโปรล็อกหัว ปัดโท โอ้ย ยิงให้เกียรติบาเลตพรีเมียมมึงเหอะกูเล่นบาเลตใหม่อยู่นะเว้ย เนี่ยเจอละมึงฟันเพื่อนกูเหรอ อยู่ไหนหมดวะเจอแล้วเจอแล้ว มุมเดิมเลยไอสัตว์กูเห็นกูเห็นเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอเพื่อน ช่วยเพื่อนทันไปน่ะ มันอยู่ไหนวะนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยดูเหมือนมันอยู่แถวนี้ว่ะ นี่ไงนี่ไงโอ้โห มันได้แดกผมหรอก ผมมาแชมป์โลกสไนสิบสมัย นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว บอกแล้วมาวัดกับผมมาไม่ได้บาเลตผมมันเป็นบาเลตพรีเมียม บาเลตลายไฟรู้จักเปล่าหืมหืมโอ้โหเดี๋ยวหัวแตกเดี๋ยวหัวแตกหลบก่อน หืม อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาสิ ดูเสียงหัวแตกยัง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนั่นไงกูว่าละ ล็อกหัวอีกแล้วทำไมพี่เล่นที่เจอแต่โปรวะพี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะเนาะเออ คนเราอ่ะโอ้โห ไม่เล่นโปรมันจะสนุกกว่า อยู่ไหนก็หมดวะ เจ๋งจริงก็ต้องมาวัดหนึ่งหนึ่งกับเราหน่อยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วช่วยเพื่อนช่วยทันปะทันอยู่ นี่ไงโอ้โหโอ้โหนั่นไงมาหลอยหลัง แน่จริงตรงๆหนึ่งหนึ่งดิวะ แม่งยิงซะบาเลตกูเสียหมาเลย ยิงให้เกียรติบาเลตผมหน่อย บาเลตพรีเมียมอ่ะยังไงเจอละมันอยู่ตรงนู้นโอ้โหยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยนี่ไง ตายกันหมดเลยว่ะไปไหนหมดวะเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไง เอ็ม สองร้อยไม่ได้แดกบาเลตพี่ เฮ้ยหลังหลัง ตามมาเปล่า มันยิงเราว่ะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ จ้าเอ๋เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้อ้วนไอ้อ้วนเชเทคเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าพี่แอบตุ๋ยมุมนี้ดีกว่ามันน่าจะดีที่สุดนะ แล้ว skill แม่นบาเลตอะพี่ไม่พลาดนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมึงแอบตรงนี้ใช่ไหมด้องนะด้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครอยู่แถวไหนวะขอตุยหลังหน่อยแล้วกันตอนนี้เรามาอยู่ฐานมันฮะตีเนียนตีเนียน เดี๋ยวเดี๋ยวหามันก่อนเฮ้ยอยู่ไหนกันหมดวะ ไม่เจอเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ตาย อะไรวะ นี่ไงเอ้ยยิง โอ้โหสวยนี่โอ้โหมันเห็นเราอะ โถ่เอ้ยรู้ดีนะมึงเนี่ย มันสวยนะฮะเนี่ยบาเลตพรีเมียม ถ้าพี่ดำน่าจะจับเป็นกล่องนะน่าจะสุ่มเป็นกล่องเพราะขึ้นชื่อว่าพรีเมียมน่าจะหายากแน่นอน เพราะบาเลตปกติไม่เปิดให้ใครเล่นง่ายๆแล้วนะมันจับยากอยู่แล้วเอออันนี้ยิ่งเป็นพรีเมียมเลยฮะนี่ไงเจอแล้วข้างบนข้างบน ผมมาสิไอ้หนู เนี่ยอยู่แถวเนี้ย ยิงทะลุได้ปะวะ ไม่ได้วะ เดี๋ยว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 พี่ตีเนียนก่อน แอบแอบไปแอบไปเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วไอ้อ้วน อือหือ โอ้โหสวยเฮ้ยโอ้โหมันอยู่ตรงนี้แล้วว่ะใจเย็นอย่ายิงเรานะอย่ายิงเรา ให้กูใส่กระสุนก่อนพร้อมละไอ้สัตว์มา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  เฮ้ยโอ้โหเอ้ย ลุมนี่ว่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับลวดลายของปืนบาเลตพรีเมียมนะฮะเนี่ย เห็นปะที่มันโฮส ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาทำอะไรไอ้อ้วนเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วน ไอ้ผอมหืมมาสองพี่ก็เก็บหมดนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นู่นว่ะ มันไม่กล้าโผล่มา หืม ไปไหนหมดวะ หูลายไฟนี่ แสบตามากฮะ ดูน่ากลัวขึ้นอ่ะนะเออมันก็ดูน่ากลัวขึ้นอ่ะ ถ้ามันเอาบาเลตพรีเมียมมาแล้วมันต้องมีซีรีส์ต่อไปฮะอันนี้พี่คิดไว้นะว่าบาเลตมันจะย้อมสีมาอีกแน่นอนในซีรีส์อื่นๆเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะนี่ไงยืนทำไมยืนทำพระหอกเลยอ่ะ แล้วมันอยู่บนหัวแล้วเหรอวะ ใช่ปะ เนื้ออยู่ข้างๆนี่ว่ะเนี่ยเนี่ยไอ้นี่หุย โอ้ยมันยิงโอ้โห แม่งยืนยิงกูเลยเว้ยไอ้อ้วน ยังไงเนี่ยข้างๆกูเห็นมึงละ มึงไม่รอดจากมือน้ำมือเซียนสไนหรอกนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหบอกแล้วนัดเดียวรู้เรื่อง เราเกือบตาย เนี่ยมันอยู่ข้างบนฐานเราตัวนึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เฮ้ยใครยิงใครยิงโอ้โหไม่แลกหรอกไม่เอาไม่เอาสไนกาก นี่ต้องเล่นสไนอย่างนี้นี่ เดี๋ยวไปไหนหมดวะทำไมมันช่างเงียบซะเหลือเกิน เนี่ยไอ้นั่นมันอยู่แต่ตรงนู้นอะยิงหัวแม่งทีหนึ่งดิ ยิงหัวแม่งทีหนึ่งดิฮะ เฮ้ยนี่ไงไอ้โหเล่นมีดกับฝั่งเราไม่ได้ บอกแล้วสไนเนี่ยมันมีความแม่นยำบวกห้าพันฮะ นั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงโอ้โหหลังหักไปสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหลอยแม่งก่อนอู้มาถามมาได้แล้วโอ้โห นั่นไงนี่โปรมองแน่นอนเนี่ย รู้ดีเหลือเกิน นี่ มามามา อยู่ไหนก็หมดวะ โอ้นี่เจอแล้ว ข้าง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 ต้องมา มาเปล่า ไม่มาวะ นี่ไงมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วหืม ลุยเลยฮะ สายลุยไม่คุยโอ้โห headshot เป็นไงอ่ะโคตรแม่น เป็นไงฮะ ฝั่งเราแพ้ฮะ โปรมันเยอะ ฝั่งมันโปรเยอะ เออ ชอบเล่นโปรกันนะพวกเนี้ย เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วไปไหนหมดวะ มาอีกสักตาเล็กๆน้อยๆ เล่นให้คุ้มกับที่เขาส่งมาให้เล่นซะหน่อย อื้อหือ ตกยิงตรงตกกระจกเลย จะหนีไปไหนแล้ว จะหนีไปไหน โอ้โห โดนลุม โดนลุม โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย พี่เนี่ยเกือบตายเมื่อกี้ โอ้โห ไปไหนหมดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบแม่งอยู่หน้าฐานมันแหละ ตีเนียน ตีเนียน ไอเนี่ยเสียงมันออกมา นั่นไง นั่นไงอ้วน ไอ้อ้วน โอ้โห อะไรวะ แม่สามสาม เสมอเว้ย สูสีอะ ฝั่งพี่พี่ก็ยิงไปคนเดียวแล้ว สี่ห้าตัว นั่นไงอยู่ข้างล่างใช่ไหม เพราะเพื่อนเราตายข้างล่าง เออ ข้างบน ข้างบน นี่ไง ยิงจนตกกระจกแม่งเลย มาสิ อือหือ โหมาสิ จะแอบทำไมเล่า อย่าแอบดิ มันไม่ใช่นิสัยนักสู้เว้ย เนี่ยข้างบน ข้างบน ตายแล้วเหรอ น่าจะตายแล้วฮะ เอ้ย เปิดระเบิดด้วยด่านสไนหาอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันชอบโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม ระเบิดไปแดก ตุ้ม หืม โดน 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 โดนนะไง โอ้ ระเบิดปาไปปากลับเหรอไอ้หนู หืม เล่นพกอีก มึงแม่งจะเอาทุกรูปแบบเลยใช่ไหมหืม หืม เป็นไงดูดาวพี่ดิเต็มหน้าจอเลยอ่ะ โอ้นี่แหละ พี่โหดเลย เขาเลยส่งสไนมาให้พี่ เห็นปะ บาเรตพรีเมียม โอ้โห เจ๋งจริงๆ นั่นไง ตายห่าเลย